พังงาจัดงานกิจกรรมเมืองพังงาร่วมใจต้านภัยมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก ในวันพยาบาล ประจำปี 2557 ที่ห้องประชุมโรงแรมภูงา อำเภอเมืองพังงา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา ร่วมกับโรงพยาบาลจังหวัดพังงา จัดมหกรรม เมืองพังงาร่วมใจต้านภัยมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก และกิจกรรมวันพยาบาลสากล ประจำปี 2557 โดยให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ตรวจมะเร็งเต้านม และสอนการตรวจมะเร็งเต้านมให้แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข พยาบาล เจ้าหน้าที่อาสาสมัครในเขตอำเภอเมืองพังงา รวม 240 คน พร้อมทั้งจัดนิทรรศการด้านสุขภาพแก่ประชาชนทั่วไปฟรี โดยมีนายประดิษฐ์เจริญงาม นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ ด้านการส่งเสริมการพัฒนาเป็นประธานเปิดงาน ปัจจุบันมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูก เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศ จากสถิติของสถาบันมะเร็งแห่งชาติพบว่า 10 ลำดับแรกของผู้หญิงไทยที่ป่วย
เวลาให้ตรวจเนี่ยก็คือแนะนำให้ตรวจเดือน หนึ่งสักครั้งหนึ่ง
โรคมะเร็งเป็นมะเร็งเต้านมลำดับที่
ในผู้หญิงทั่วๆไปนะครับ ก็เริ่มตรวจได้ตั้งแต่
1 คิดเป็นอัตราร้อยละ
อายุ 20 ก็เริ่มได้แล้วนะครับก็ตรวจเต้านมด้วยตัวเองนี่ก็แนะนำว่า
37.5 และมะเร็งปากมดลูกเป็นลำดับที่ 2 คิดเป็นร้อยละ
การตรวจนี่ก็ควรจะตรวจหลังหมดประจำเดือนประมาณสัก 7-10 วันนะครับช่วงนั้นที่เต้านมจะนุ่ม
14.40 สำหรับโรคมะเร็งเต้านมพบว่าเป็นสาเหตุการตายลำดับหนึ่งของประเทศ และอัตราแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีมีรายงานพบว่ามะเร็งเต้านมหากตรวจพบในระยะเริ่มแรกในขณะที่มีขนาดเล็กน้อยกว่า
เวลาตรวจนี่ก็แนะนำให้ตรวจตอน ระหว่างอาบน้ำนี่น่าจะกำลังดีเพราะยังไงก็ต้องถอดเสื้อผ้าอยู่แล้ว ก็เริ่มจากดูลักษณะ
1 เซนและยังไม่กระจายไปสู่ต่อมน้ำเหลืองจะเป็นระยะที่มีผลการรักษาที่ดี
รูปทรงของเต้านมตัวเองหน้ากระจก ว่าลักษณะเป็นยังไง แล้วก็ทำการตรวจ
ผู้ป่วยจะมีการรอดชีวิตในช่วง 5 ปีประมาณร้อยละ
เวลาตรวจนี่ก็ ใช้ บริเวณปลายนิ้วมือนะครับปลายนิ้วมือเนี่ย
90 ดังนั้นการตรวจคัดกรองโดยการตรวจมะเร็งเต้านมที่ถูกวิธีเป็นประจำทุกเดือนสามารถพบความผิดปกติของมะเร็งเต้านมได้ในระยะแรกก่อนเป็นมะเร็ง
ก็คือ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนี่นะครับส่วนของปลายนิ้ว คว่ำมือลงไปนะครับ แล้วก็
ผู้หญิงไทยจะปลอดจากมะเร็งเต้านมได้
คลำบริเวณเต้านมนะครับ
ด้านนายแพทย์วิสุทธิ์
คลำยังไงก็ได้ให้ทั่ว
โลศิริวัฒน์อาจารย์ภาควิชา
จะคลำเป็นรูปก้นหอยก็ได้นะครับจากข้างในออกข้างนอกก็ได้ หรือข้างนอกเข้าข้างในก็ได้หรือจากบนลงล่างก็ได้
ศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกล่าวว่า การตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเองนั้น
ลักษณะการคลำก็คือว่า จะค่อยๆใช้นิ้วคลำ
แนะนำให้ตรวจเดือนละครั้ง
ไล่ไปนะครับ
ในผู้หญิงทั่วไปหรืออายุ 20 ปีขึ้นไป
สมมุติว่านี่เป็นเต้านมเราเอง
ก็เริ่มตรวจได้แล้ว
เราก็จะค่อยๆ
โดยควรตรวจหลังจากหมดประจำเดือนประมาณ 7-10 วันซึ่งเป็นช่วงที่เต้านมนุ่มสุด
คลำ ไล่ไปรอบๆนะครับ อันนี้สมมุติเป็นจากข้างในออกข้างนอก
และควรตรวจระหว่างอาบน้ำกำลังดีเริ่มแรกให้ดูจากลักษณะรูปทรงเต้านมของตนเอง
พอ หลังจากตรวจบริเวณเต้านมรอบๆแล้วเนี่ย ก็จะมาตรวจบริเวณ หัวนมแล้วก็ลานหัวนมนะครับ
ที่หน้ากระจกก่อนส่วนการตรวจเบื้องต้น
เพื่อที่จะดูว่ามีลักษณะผิดปกติอะไรไหมเช่นว่า
ให้ใช้บริเวณปลายนิ้วมือ
มีแผลรอบหัวนมลานหัวนมไหมมีลักษณะหัวนม
คลำบริเวณเต้านมให้ทั่ว ในรูปแบบก้นหอยโดยคลำจากบริเวณด้านนอกเข้าด้านในหรือจากด้านในออกด้านนอก
ที่ตรวจนี่ก็ ใช้ บริเวณปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วมือเนี่ย
หลังจากนั้นให้มาตรวจบริเวณหัวนม
ก็คือ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนี่นะครับ
และลานหัวนม
ส่วนของปลายนิ้ว
เพื่อที่จะดูความผิดปกติ โดยวิธีการกดตรงที่ลานหัวนมเบาๆ
คว่ำมือลงไปนะครับแล้วก็ คลำบริเวณเต้านมนะครับ
และแนะนำให้ตรวจบริเวณรักแร้ด้วย ที่ต้องตรวจบริเวณรักแร้
คลำยังไงก็ได้ให้ทั่ว จะคลำเป็นรูปก้นหอยก็ได้นะครับจากข้างในออกข้างนอกก็ได้
เพราะรักแร้จะมีต่อมน้ำเหลือง ถ้าเป็นเนื้องอกหรือมะเร็ง
หรือข้างนอกเข้าข้างในก็ได้หรือจากบนลงล่างก็ได้
จะมีการกระจายที่ต่อมน้ำเหลืองได้ อย่างไรก็ดีการเกิดการผิดปกติในร่างกายที่เกิดขึ้นก็ขอให้มาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอีกที
ลักษณะการคลำก็คือว่า จะค่อยๆใช้นิ้วคลำ ไล่ไปนะครับ สมมุติว่านี่เป็นเต้านมเราเอง
เพื่อความแม่นยำในการวินิจฉัยโรค
เราก็จะค่อยๆ คลำ ไล่ไปรอบๆนะครับ อันนี้สมมุติเป็นจากข้างในออกข้างนอกนะครับ พอหลังจากตรวจบริเวณเต้านมรอบๆแล้วเนี่ยก็จะมาตรวจบริเวณหัวนมแล้วก็ลานหัวนมนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีลักษณะผิดปกติอะไรไหม เช่นว่ามีแผลรอบรอบหัวนมลานหัวนมไหมมีลักษณะหัวนมบุ๋มผิดปกติไหม